OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับรายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิดและธุรกิจทุกประเภทครับจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นองค์กรทุกขนาดครับเข้ามาแนะนำตัวเข้ามาประชาสัมพันธ์ได้อย่างเต็มที่ตรงไปตรงมาครับเชิญคุณกิ๊กซี่ฮะมีข้อคิดทางธุรกิจมาฝากครับ
ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของทุกๆท่านนะคะ อย่าตัดสินผู้อื่นในจุดที่เขายืนอยู่ เพราะคุณไม่มีวันรู้เหตุผลที่แท้จริง จนกว่าคุณจะได้มายืนตรงจุดที่เขายืนอยู่นั้นจากนิรนามค่ะ
ดูเหมือนลึกนะฮะแต่ผมจะแปลแบบนี้ได้ไหมถ้าเกิดว่าเราอยากทำธุรกิจแบบเนี้ยเราเห็นคนอื่นทำแล้วสำเร็จเนี่ยนะฮะเราต้องคิดรอบด้านว่าถ้าตัวเรามาทำมันใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ใช่เห็นคนนู้นคนนี้เขาทำสำเร็จแล้วเราอยากจะทำบ้างก็กระโจนเข้ามาเลยเดี๋ยวพลาดนะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับสาวสวยของเรานะครับเป็น CEO จากธุรกิจอะไรแนะนำตัวครับ
ค่ะ ชื่อพฤฒิภาศรีสนั่นนะคะ เป็นเจ้าของกิจการ AcheyWineSpa ค่ะ
AcheyWineSpa ตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ศรีนครินทร์ 55 ค่ะ ในหมู่บ้านเสรีวิลล่าแยก 13 ค่ะ
เขาเขียนว่าสปาศรีนครินทร์55 นวดไทยสปาขัดผิว
ใช่ค่ะ
นวดน้ำนมนวดอโรมาขัดผิวขาวสปาถ้าถามว่าสปามีมากมาย AcheyWineSpa มีจุดเด่นจุดแข็งอย่างไร
ที่สปาของเราเนี่ยนะคะ จุดเด่นเลยก็คือจะเป็น private spa
ครับ
จะไม่รับลูกค้า walk in เลย ก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าสามารถอยากจะเข้ามาใช้บริการอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องโทรจองกันเข้ามา
เป็น private spa นะครับไม่รับลูกค้า walk in คือแปลว่าถ้าคุณเดินเข้าไปแล้วบอกจะนวดเขาไม่สะดวก
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคุณโทรจองเขาจัดอย่างดีเลย
ใช
โอ่เคครับน่าสนใจนะฮะแบบนี้นะครับเป็น niche market เลยนะ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวมาคุยกันขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร OTOP สายบัว OTOP 5 ดาวความภูมิใจคนคันนายาวกรุงเทพมหานครน้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน True Path Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ThaiHerbbit.com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าร้านตำหลายเมเจอร์ปิ่นเกล้าขายแฟรนไชส์พร้อมสูตรครับ ชามโตก๋วยจั๊บยวนสูตรเวียดนามจากอุบลราชธานีขายแฟรนไชส์ แผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า HD คมชัดสูง OP Letter กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกภาพสวยตามสั่งงานหนังทำมือติดต่อโฆษณาออกรายการได้ตามเบอร์โทรครับ เข้าไปดูภาพฮะคุณผู้ชมครับแล้วเชิญครับคุณอธิบายได้เลยครับเรื่องราวของนะเอชี่ไวสปาคือ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรูปแรกเลยนะคะ ก็คือปกติเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำสปา ก็เลยเกิดร้านนี้ขึ้นมา
อืม
เริ่มจากความงี่เง่าของผู้หญิงอะค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าบางที่ปุ๊บไปปุ๊บวุ่นวายไม่ชอบอีก บางที่ไปปุ๊บผลลัพธ์ออกมาไม่ดี
ครับ อืม
บางที่ปุ๊บก็เหมือนกับว่าบริการไม่ดี
อืม
อันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆสำหรับลูกค้าที่นั่งรอ บางคนเขาก็จะมาถ่ายรูปลง Facebook ก็จุดนี้เยอะที่สุด
อืม
ค่ะ อันนี้จุดรอภายในร้านนะคะ กับชุดอโรมา
ครับ
อันนี้ก็เป็นที่ล้างเท้าเป็น service อย่างหนึ่งของร้านค่ะ
ครับ
อันนี้ลูกค้าเขาถ่ายเล่นกันก็สวยงามดี อันนี้จะเป็นบรรยากาศห้องอะค่ะ ส่วนมากลูกค้าที่มาใช้บริการจะเป็นลูกค้าที่มาเป็นคู่ หรือว่าพวกดาราเนี่ยค่ะเขาจะจองห้องนี้กันเยอะมาก
อืม
กับห้องนี้สองห้องค่ะ อันนี้นางแบบมานวดเท้า
อืม
ค่ะ
เรากำลังอยู่กับ private spa นะครับคุณผู้ชมครับ มีความเป็นจะเรียกได้ว่าเหมือนสปาทั่วไป แต่ว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งก็คือการตกแต่งจะมีระดับขึ้น
ใช่
การเลือกใช้นะฮะ
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ต่างๆ จะมีระดับขึ้นจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ราคาที่ร้านไม่แพงเลยค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ 800 บาทเอง
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามาจากรายการนี้ค่ะ มีส่วนลดให้ด้วย
คอร์สที่ recommend คือ
จุดที่คอร์สที่แนะนำเลยจะเป็นขัดอบพอกนวด ตัวเนี้ยจะเป็นคอร์สที่ดารานางแบบมาใช้บริการเยอะที่สุด
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ ใครที่เป็นลูกค้าของคุณที่เคย
ดาราใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะมีหญิงแย้ จิ๋วจิ๋วแล้วก็วงเกอรี่เบอรี่
ครับ
คุณออยสรุตา
อืม
นางแบบคุณน้ำแข็ง คุณยุ้ยพวกเนี้ยค่ะ
นี่คือ
อันนี้คือตัวพอกผิว ตัวนี้คือพอกปุ๊บผิวเนี่ยจะสัมผัสได้เลยว่า พอพอกเสร็จปุ๊บผิวมันนุ่มมาก
อืม
อันนี้บรรยากาศห้อง steam ค่ะ ที่ร้านเนี่ยสมมติว่าลูกค้ามาแค่ 2 คนเราก็จะให้เข้าแค่นั้น
ครับ
คนไหนที่ไม่ได้จองไม่มีสิทธิ์เข้าเลยห้องนี้
นะครับ นี่
อันนี้คือดาราที่มา
ลูกค้านะครับที่ขออนุญาตนำภาพมานะครับ คนทำธุรกิจเนี่ยนะครับ ถ้าเปิดธุรกิจแล้วเปิดร้านแล้วแล้วมีเซเลบริตี้หรือลูกค้าที่เป็นดารามาใช้บริการเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
โอ้รู้สึกดีใจมาก
นะ
ใช่ค่ะ จริง ๆ ดารามาที่ร้านค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าคนไหนที่ friendly หน่อยอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะขอเขาแบบขอบันทึกภาพได้ไหมคะ
ยิ่งเข้ามาแล้วเขาบอกต่อและชวนเพื่อนดารามาด้วยกันเนี่ยรู้สึกไงครับ
โอ้ดีใจมาก
อืมนะฮะ
ค่ะ
นี่คือความรู้สึกภูมิใจนะครับอ่ะวันนี้คุณวางนะฮะ position ของ AcheyWineSpa ไว้เป็นแบบไหน
ก็จริงๆ เนี่ยจะเป็น private spa ที่ไปถึงแล้วรู้สึกแบบว่าผ่อนคลาย แล้วไม่ต้องไปนั่งเกรงกับลูกค้าคนอื่นที่มานั่งรอเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพที่เราแต่ละตัวเนี่ยคือเราคัดสรรมาอย่างดี แล้วก็เราไม่ได้ซื้อมาปุ๊บเรามาใช้กับลูกค้าเลย คือเราจะมีการปรับปรุงสูตรให้มันดีขึ้น คือลูกค้าขัดผิวปุ๊บเราเห็นผลชัดเจนจริงๆ
อืม
ค่ะ แล้วก็บริการนี่เหมือนโรงแรมในราคาที่ทุกคนสามารถเข้าใช้บริการได้
เนี่ยเขาเขียนไว้นะฮะคุณผู้ชมครับนะครับใน Facebook ฮะค้นหาเขาเจอโดยการพิมพ์AcheyWineSpa นะ
ค่ะ
นะครับอยู่แถวๆศรีนครินทร์นะฮะซอย 55 นะครับโปรโมชั่นขัดผิวนวดน้ำนม 2 ชั่วโมง 650 บาทเท่านั้น
ใช่
คือราคาแบบนะหลายคนบอกพอเป็น private spa เนี่ยนึกว่าราคาจะ
ไม่กล้าเข้า
ราคาสูงมาก
ใช่ค่ะ
นะฮะราคาธรรมดาแต่เขาขอความเป็นส่วนตัวนิดนึง
ใช่
ให้ลูกค้า แล้วก็ขอการจัดเตรียมความพร้อมนิดนึงเพื่อให้ลูกค้าได้รับการบริการที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
เชิญคุณคิกซี่ต่อยอดธุรกิจครับ
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire proudly present the AcheyWineSpa. If you are looking for a luxury private place for doing spa therapy, why don't you try AcheyWineSpa by calling the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP SME.
แบบนี้เลยนะครับเอชี่ไวสปานะครับเป็นสปาที่เป็น private spa อยู่ที่ศรีนครินทร์ซอย 55 ก็เชิญไปใช้บริการได้นะครับ ผมว่าไปแล้วน่าจะมีความสุขมากๆเลยนะครับ ไม่งั้นดาราไม่ไปเยอะแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ขอให้ขายดีขายร
ะ
ะ
วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับเอชี่ไวสปาสปา private ครับ